สวัสดีครับ บ้านนันทพัฒน์บ้านแลงนะครับผมพิกัดบ้านนันทพัฒน์บ้านแลงเลยอบตบ้านแลงมา แล้วก็เข้าซอย24สวนลุงหอมนะร้านกาแฟครับผม พาชมบ้านนะครับนันทพัฒน์บ้านหลังนี้ก็เนื้อที่63ตารางวาลงรถ PU โฟมนะครับผมพื้นขาวนะครับผมซ่อนรางน้ำแล้วก็พื้นก็คล้ายสแตมป์คอนกรีตครับเป็น กระเบื้องพอร์ตเลนครับแข็งแรงมากสำหรับปูพื้นลงรถโดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวพาชมด้านในของบ้านเลยนะครับผมมาด้านในก็จะพบห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็จะมีไฟ โชว์นะครับสองดวงด้วยกันครับผม แล้วก็มีไฟดาวไลท์นะครับผม ห้องโถงเราก็กว้างมากนะครับ6 คูณ 4เลยนะครับผม4 เมตรกับ6 เมตรเลยครับ แล้วด้านนี้ก็เป็นมุมวางทีวีแล้วก็ประดับไม้ตกแต่งนะครับผม ไม้ตกแต่งของเราซ้อร่องนะครับผมเพื่อความสวยงามของ ตัวบ้านนะห้องแรกเลยครับผมห้องนอนใหญ่นะครับผม ห้องนอนใหญ่ด้านนี้เลยครับผม ห้องนอนใหญ่ก็ มีห้องน้ำในตัวเลยครับ ห้องนอนใหญ่แล้วก็มี หน้าต่างบานใหญ่ แล้วก็ หน้าต่างด้านข้างห้องน้ำในตัวเลยครับผม ประตูเราก็ใช้ UPVC นะครับ กันน้ำได้ 100% นะครับผม แล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็น แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีช่องวางสบู่อะไรให้พร้อมนะฉากกั้นนะครับผม ประดับด้วยคิ้วอลูมิเนียมสีทองนะครับผมแบ่งแยกโซนชัดเจนนะครับผลิตภัณฑ์เราใช้ฮาฟาเร่นะครับผมมีห้องนอน ที่สองก็ ใหญ่ครับผม ใหญ่พอสมควรเนาะ ประตูเราจะมีตัว ล็อกครับผม ตัว stop ครับ เรามาห้องนอนที่3นะครับ ห้องนอนที่3เราก็ เท่ากันหมดเลยห้องนอนครับผม 3.5 คูณ 4เลยนะครับใหญ่ครับ ห้องครัวเราก็จะใส่กระจก กันกลิ่นเมื่อเราทำกับข้าวหรือ ตำส้มตำแซ่บๆเลยนะมันกลิ่นออกมาเลยนะเราก็ปิดกันกลิ่นไว้นะไม่ให้มารบกวนในห้องโถงเนาะครับผม ห้องโถงเราก็จะ มีโคมไฟ2ดวงนะครับผมแล้วก็มีอ่างซิงค์ล้างจาน2หลุมเนาะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเป็น เตาแก๊สฝังนะครับเดี๋ยวเจาะไปแล้วครับเดี๋ยวเอากระเบื้องออกแล้วก็มีหูดูดควันนะครับผม พาชมซักล้างด้านหลังนะครับผม ซักล้างด้านหลังเราก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ นี่ครับไว้ซักล้างนะครับ เราจะมีแทงน้ำอยู่ด้านนี้นะครับก็ปั๊มน้ำเราพาชมรอบบ้านเดี๋ยวครับด้านนี้เลยครับผม รอบบ้านก็กว้างนะกว้างนะครับผมสามารถจะปลูกผักสวนครัวอะไรได้นะครับด้านข้างครับผมที่เหลือนะครับ ด้านข้างนี่ก็ โล่งสบายนะครับผมมีพื้นที่ว่าง แล้วอีกอย่างนึงกำจัดปลวกเราก็มีให้เลยนะครับผม ผ่านน้ำยาเรียบร้อยนะครับผมมีรับประกัน จากบนห้องน้ำนี่เราจะให้มิติให้สีเพิ่มมาคือให้มีมิตินิดนึงครับผมโอ้ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้านครับเป็นระแนง ไม้นะครับ ตกแต่งนะครับ ด้านนี้เราก็จะปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าสนามหญ้าแถมให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ครับผม นี่โรงรถเราก็ เป็น APU โฟมเนาะครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับจากบ้านนันทพัฒน์ครับแวะชมโครงการเราได้นะครับ